สำหรับต่างกลุ่มโกนี้มันโกทุกใจนะสำหรับต่างกลุ่มโกนี้เป็นโกทุกใจนะ
ร้านนี้ไม่นะร้านนี้ไม่ จนไปหน้ามาลั่งมีปลายย้อนนะอยู่ล่อนังกันนี่นะ ล่อนะคนช่วยหลังตาโคดำเลยครับ ล่อกันก็มาก็โดนลูกด้างปานณรงค์คงกระพันไอ้นินจานะ
ข้ามาก่อนนี่คือหลังซาดเหลี่ยมป่ายักษ์ล่อเหลี่ยมเป็ดเหลี่ยมเป็ดไม่ใช่เหลี่ยมป่ายักษ์เหลี่ยมเป็ด เอาการเข้ามาก้องลูกด้างปานณรงค์คงกระพันหรือว่านินจานะ กาคอนนี่เป็นแดงเลยนะไม่เป็นแดงเลย
ไม่แน่ใจว่า
มันไม่เลยดิ
เสียไปไหนไม่คุณไม่รู้ว่า
มันไม่เลยดิ
มีตัวไปที่
หัวล็อก กันหัวนี่หัวออก แต่ก่อนเมื่อวานผมยาวเนี่ย กัน เสียงมันเสียง เป็นเรื่องเป็นคนแต่ผมจันผมยาว
ยาวถึงน้ำมัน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 
เดี๋ยวผมต้อง
ไม่อยู่เวลาเล่นอยู่เป็น
อยู่ดังวันเลย
เออตัวดีเป็นตัวดีต้องตัวนี้ โจ๊กเนี่ยตัวผมก็ไม่ลอยรถหรือ ฮะ โอ้ยแต่ว่า ไม่
ใจลงบอล
ถ้าว่าโหลดไปน้อยลามัน ไปเอาใต้ลง
อย่าเล่นหลุดโต้ก็ตัวกัน
ตัวดีลาลงตัวดีลงแม่ ตัวไม่ดี
โจ๊ก
มาแล้วนะมาแล้วนะ
นำมาด้วยน้ำปลากัดนะ
ไม่ลูก เกว่าตัว ไม่ ต้องรับ นินจาเต่า ไม่ต้องรับนะตัวนี้นะ ก้าวแล้ว นางฟ้าจะลงคงกระปั้นนะครับตัวนี้
กาวตามล่างมานี่คือดุกดางปานนลงกงกระปั้นหรือว่านินจานะ ห้องกะโกจังตั้มเจริญใจนะทำไมกาวมาล่างนี่เป็นดำเลยทำไมกาวมาล่างนี่เป็นดำเลยทำไม
ตั้มมา ดำนะครับไม่นะจนแต้งจนตั้งมีปลายย้อนนะประเภทจนที่เขาก้มคอต่อข้างนี้นะประเภทมีปลายย้อนนะจนเกี้ยวจนพลิกหน้านี้นะ ก็บอกไปแล้วว่า
ไม่โกนะทำไมอีกไม่โกนะก็ว่าไม่โกนะนะโกนี่ทำไมอีก
น้องมุกวันนี้วันนี้น้องมุก ปาเนอร์นะครับปาต้ากินปีนะปาต้ากินปี ปาต้ากินปูได้แต่ไอ้เรื่องอยู่นะปาต้ากินปูได้แต่ไอ้เรื่องอยู่
ลูกอยู่ว่าตั้งกี่
มันโรมิโอแอนด์จูเลียตนะครับโรมิโอ เอดีเอเย็น
เพื่อนลบเลยกับบีนี่ถ้าว่าเปลี่ยน นี่คือดุกดางปานนลงกงกระปั้น หรือว่านินจานะทำไมอีกเล่นเป็นดำนะเล่นเป็นดำนะ
นะครับ
ตัวดำนี่ก็ว่าไม่ทำไมอีกไม่ไม่ไม่โกนะโกนี่ไม่โก
ไม่แน่ใจหลบกล้องจังดำหรือว่าหลบโก้จังนะ นะครับเล่ตัวดำเลยตัวดำ ก็ยิ่งได้ได้กับเมียได้เงี้ยลูก ว่ามีเราก็เลยไปเราก้าวหรือว่าเป้เป้
เอ้า
เมื่อนั้นก็ไม่ต้องกัน
ดูตัวดำว่าตัวดำจะลังด้วยกัน
นอกลาว
แต่ตัวดำไปก่อนนะไป หัวโกนี่หัวยังอีกต้องโกจนนะไป แต่ว่าตั้งตุ้มโกนี่เป็นคนทุตตาแล้วนะทำไมจิ
ได้มี นะครับตัวดำในตัวดำเจนล่างก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปเลยตัวแดงเลยตัวดำก่อน แดง เล่เขาตัวดำไปก่อนนะ
โอ้ต้อง
ตัว
มอง
เล่เขาเล่นะครับลงไปใกล้นะ
มีเกี้ยวอยู่ตรงคอ
ลงไปใกล้นะนะครับใช่ไหม
จอยเดี๋ยวนี้ไม่ดูดี
เดี๋ยวไป
เออได้ดิ อยู่กันดีอยู่กันดีนะเดี๋ยวนี้
ตัวต่อมั้งสองกูนี่ หลังนะครับ
โอ้ไม่ถูกกู
ตัวนี้
ตาตายยังน่ากลัวนี่ก็มองกัน
ตรงด้านมั้งเลยตรงด้านมั้ง นะครับเลยตัวตรงด้านนะเลยเข้านะเข้าไปใกล้นะตัวเข้าไปใกล้นะ
เดี๋ยวพลิกพลิกไปนี่เราทันดีเลยมอง
ตัวเข้าไปใกล้
โอ้เนี่ย
นะครับเข้าที่ตัวเพนนะ เดี๋ยวกูได้ตายมามาได้ มาได้กลางนะกูได้ตายมามาได้กลาง เดี๋ยวคนรถหลามเมา ตามไป ใน ในโนที่นะเออ ไล่กันเมาไล่ไล่ไล่ไม่คืนนอกไม่คืนรับนอกวนยันตัวไม่คืนรับนอกวนเนาะ
เสียนปานไปไหนล่ะเสียนปานย้อนมาเออนี่เลย
วันถึงน้องฟิวพอดีเลยคืนวันถึงน้องฟิวพอดีรับยาวเลยเลย วันถึงน้องฟิวพอดีเลยรับยาวเลยเดินมาถึงวันเจ็บ
เราไปแลกตัวหลังซาดเจนลางกันบ้างนะมาอีก
เจ็บได้ไม่รอดเลยวันเจ็บตัวนี้วันเจ็บ วันดีคนนะวันดีน้องฟิวนะวันดีน้องฟิววันดีอมนะครับนะครับ นี่อยากก้าวฟิวผมอยากก้าวฟิว ได้สอง
รอลากานะหลังซาดเป็นแดงนะลูกดังเป็นดำเรามาอีก
ตัวดังเล่นตัวพิษลาวนะครับอ่า
วันนี้หลังซาดด้านตอนนี้หลังซาดเป็นแดง
อ่าฟิวฟิวฟิวเอสยกเลยนะผมนะครับมาวันดีนะครับ
รอลากานะรอลากา
ยกมา มายกมาฟิวน่ารักฟิวน่ารักนะ ขึ้นอย่างเร่งนะครับขึ้นอย่างแรงต้นตกยกขึ้นอย่างแรงนะ ภาษาไทยนู่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเออนะครับ กับภาษาไทยกับภาษาในบางบางวันเทิงนะครับแต่จัดภาษากลางในภาษากลาง ครับเราอีตัวที่ทุกตัวที่รวมเลยนะครับนั่นนะไม่รู้ไปทางไหนตอนนี้นะกลางตายก็มีเป้กลางว่ามีเป้ตรงนี้เก็บรวมไปต้องเที่ยว
เขาช่วยนะตัวตัวตัวเองอะตัวดำเลยเขาดำมึกเลยนะ
กาวฟิว ว่านะตอนนี้ กาวฟิวกาวฟิว ยันยันเองกาวฟิวยันเองตรงนี้ นะครับ
ดูเลยเขานี่
กลางตองเปเก๊กนะยันนี้นะนะครับรับไว้ตรงนี้นะครับโดนไปร่องด้ามดอก
เขา เขาลงลงตามที่มัน
อ่าได้เก้านะครับโดนขาล้ำร่องวันนะครับโครงฮักเลยนะ เดี๋ยวน้องบัวกับพลิกเลยนะน้องบัวพลิกเลยนะนะมึงไหนอะไรมัน
อะไรครับ
ได้กับเมียทีไรผมนะครับ
บอกไปโทษทำไมยิง
แก้ง่ายที่ข้างรัวนะแว่น
กินเปลือทำตาล่างจำล่างจำล่างก๋วยเตี๋ยวแล้วทำไมยิงก็ตัวของหัวยิง ทำตาล่างอีล่างถ้วยที่ล่างก๋วยเตี๋ยวแล้วทำไมยิงไม่มีใจแล้วก็ ไปก็กินก็มายิง
น้องบ่าวดำโกดีนิดหน่อยนิด
ไม่โกนะไม่โกไม่โก
อ่า
ไม่รู้อะไรต่อทำไมเกิดได้ แดงลงเรียกว่าแดงลงทำไมยิง เดี๋ยวรอราคาก่อนทำไมยิงไม่รู้ราคาไหน ราคาอยู่ดำนะ แปดต่อ ต่อแปดต่อเจ็ดเจ็ดครึ่งลงนะแปดต่อเจ็ดครึ่งลง
ใคร
ดำราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ
ใครอยู่น้ำนะใครอยู่น้ำนะ
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำทำไมยิง
เบอร์ดำเบอร์ดำนะราคาอยู่ดำ
แปดลองนะแปดลองนะ
ราคาด้านรองนกเขาด้วยตะกู
ดำต่อกาวแปดลองนะเอากาวก็มีลองแล้วนะกาวก็มีลองแล้วทำไมกาวก็มีลองกาวก็มีลองนะกาวก็กาวก็มีลอง
ต่อที่ดำ
เอาเบอร์แดงเลยเบอร์แดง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 
แดงเบอร์แดงนะเบอร์แดง
เบอร์แดงนะเบอร์แดงเบอร์แดง
เบอร์แดงนะตัวแดงกระตุกเข้าด้วยนะตัวดำกระตุกเข้าด้วยนะ
ตัวแดงจนมันตัวปียก ปียก ปียกตัวแดงจนมันเด็ก
โอ้ย ไหลก็มัน ตรงละเบิ้ง
เบอร์แดงนี่ก็ว่าจนประเภทฝีมือนะมาจิ ฝีมือนะฝีมือนะ
คือเขา นับไว้กัน
เบอร์แดงนะเบอร์แดงเบอร์แดง เบอร์แดงนะเบอร์แดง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 
วันนะ เรื่องก็ก้าวไปเลยในวันนะไปเลยในวันนะ
เบอร์แดงกาวลองนะเบอร์แดงกาวลองนะเบอร์แดงกาวลอง ราคาเบียดนะเบอร์ดำก็ยังแล้วกันนะเบอร์ดำก็ยังแล้วกันนะ
ก็อยู่ในว่านะแต่ก็อยู่ในนะ
เบอร์ดำก็ยังนะเบอร์ดำก็ยัง ราคาเบียดนะราคาดีนะมาอีกราคาดีราคาเบียดนะ ไม่โกนะส่วนตัวดำจนมันเบื่อเบี้ยว ก้มคอต่อข้างเออ
จนคือเขาคุ้มติมมา
ตัวดำนี่ก็จนประเภทตื้อเก้านะทำไมอีกกลางนักนะกลางนัก
ฝ่ายเขาดีกันนะ
จะยอดดีกันนะจะยอดดีกัน ราคาเบียด
ก็ก็ไกลๆนะตัวเองเลยว่าเขาอยู่
ราคาเบียดเบียดนะ
รถเขา
เบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลยเบอร์ดำเลย ตัวดีก็เลยว่าตัวแดงหยิกรุ่นก่อนนะหยิกรุ่นหยิกต่อแดงกาวกลางนะแดงกาวกลางก่อนนะ
แดงเข้าไป
แดงต่อไปนะ เบอร์ดำเบอร์ดำดำต่อแปดดำต่อแปดดำต่อแปด
ไอ้แดงกี่ไป ต่อน้องอ่ะ ไอ้เด็กก็ได้เด็กก็ได้ ต่อได้ต่อได้ต่อ
แดงต่อไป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 
ไปเดี๋ยวต่อไปไอ้เด็กก็ได้เด็กก็ได้
เจ็ดต่อเจ็ดต่อกลองนะเจ็ดต่อกลอง
ราคาอยู่แดงนะ
ราคาอยู่ดำไม้หรอ
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคา
ราคาอยู่ดำนะดำตกดำตกดำตก แดงเก้ากลางนะแดงเอาดังแก่แก่ประตูแล้วนะแก่แก่ประตูแล้วนะ เฮ้ย โอ้กลองโอ้กลองโอ้กลอง โอ้กลองโอ้กลองราคาอยู่ดำโอ้กลองนะราคาอยู่ดำโอ้กลอง
ไอ้เด็ก เด็กต่อไปรัวแล้วไหม
กาลัวแล้วนะกาลัวแล้วนะกาลัวแล้วนะ ไอ้เล่นปลาแต่ลัวพี่วันนี้ว่า
เออ
ยูเก๋เก๋ลัวพี่
เที่ยวจัง
เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อ
ว่านกัดเลยไปเลย
เจ็ดต่อเจ็ด
ลงเลย แปดลงเลยราคาด้านล่องราคาด้านล่องราคาด้านล่อง
กาวต่อเป็นลองนะดำต่อกาวเป็นลองลองได้แล้วทำอีกก็ลองได้แล้วลองตัวแดงไปแล้ว
ยกไม่เลิกนะ
ตัวตัวแดง ไม่โบนะตัวแดงไม่โบก็เลยว่าไม่ตัวแดงไม่โบได้ไหม รุ่นจะไม่โบนี่
แดงกันไป แดงเข้าไปเดี๋ยวไปมา
เฮ้ย กลางรัวแล้วกลางรัวนะกลางรัวกลางประตูพี่ทำไม
ไอ้แดงเข้ากลางแดงเข้ากลาง
กลางไหนผิว
โอ้สิบแปด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงแดงเข้ากลางนะตัวแดงเข้ากลางนะตีเดียวได้แน่ดำนะ
เล่นดำตรง
ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำ
ไอ้แดงต่อแดงต่อแดงต่อ
แดงต่อไปแดงต่อเฮ้ย มันลาวก็เลยแหละพี่มุ้ย
เบี้ยงนะไม่ แดงกระยันนะแดงกระยันนะ
เป็นลอง
ลองลอง
เป็นลองนะเป็นลองนะ
เอาไปแล้ว
ดำต่อกาวเป็นลองนะดำต่อกาวเป็นลองนะ เอากลางแล้วเบอร์แดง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 
เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ เบอร์แดงนะ เบอร์แดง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  เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ
ใจเลยนะ เดินกอดเดินล
ตาลองก็ได้แตงเลยนะถ้ามีตาลองตัวแดงนะ
ได้ไหม ไอ้ดำต้องเข้าไปดำต้องเข้าไป
ดังโก้อยู่นะดังโก้มันกวนเลยเราอีก แดงต่อเก้านะแดงต่อเก้า เป็ดก็โตเลย
นะครับน้อง ก้าวมาได้ตักใต้ได้นะผมเป็นผู้ที่ติดนะเราตาเรียมเป็ด
แปดกัดแปดกัดโตเลยทำอีก แดงต่อเพชรแดงต่อเพชร
เป็นควายแดง ดัง ปานนาลงคงกระปั้นไอ้นินจาเป็นควายดำนะครับไอ้แดงจุกไว้นะครับป้ามันเดี๋ยวเต้หน้าที่นะพี่น้องสมาชิกนะนะครับ
จังจังจัง
ว่าเราเป็นโตโจใจงอกันนะครับห้าว่าจีบเก้าอยู่
กาวกลางอยู่นะกาวกลางอยู่นะ
จีบเปอร์เซ็นต์จีบเก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
กาวกลางอยู่นะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะทำไม
เป็นครับเก้าเก้านะครับเป็นครับหมดจนเก้าเก้านะตอนนี้น่ารักทุกคนนะนะครับสมัยก่อนนะอยากนะถ้าไม่นี่ฮะง่ายนะนะครับช่วยช่วยน่ารักกับมาเชียร์งัวนะต่างที่ท่านนะต่างที่ท่านในวงการหัวจนนะนะครับ ไอ้แดงตั้งโก้แดงตั้งโก้แดงตั้งโก้ ยกบอกไว้นะครับนะครับใต้น้องน้องไอ้พิมพ์ตักไปในนะครับ ในใจก้าวเลยน้องพิมพ์ไปได้เลย
เจ็ดลองนะไปต่อจะลองนะไปต่อจะลอง
พิมพ์ไปได้เลยน้องในใจก้าวนะน้องพิมพ์ไปได้เลย
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะมาอีก
นะครับตักหน้าจอที่น้องนะครับ
ไล่มันเดี๋ยว
ไอ้แดงตั้งไอ้ดำตั้งโก้ไอ้ดำตั้งโก้ไอ้ดำตั้งโก้ไอ้แดงจุ๊บไว้แดงจุ๊บไว้ แดงจังหวะแดงจังหวะ
ไปลองนะซื้อป่าบอลเลี้ยงลองไปแล้ว ซื้อป่าบอลเลี้ยงลองไปแล้วนะ
ราคาเมื่อดำนะ
เบอร์ดำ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 
นะเมื่อดำเมื่อดำเมื่อดำนะราคาเมื่อดำนะ เอฟซีจากไอ้กูเป็ดตาเป็ดนะกู
เบอร์ดำตัวตัวแดงเข้ากลางมาตัวแดงกับตัวดำเข้ากลางถึงนู้
เอานะครับ เอานะครับกู
ตัวดำตัวดำเอ้ยแดงไอ้แดง
ตัวดำ
กล้องนะหรือว่าไอ้ตาเป็ดนะ ราคาดูดีนะราคาดูดีนะ
ราคาเบียดเบียดนะราคาเบียดเบียด
ตัวดำตั้งก็ตัวแดงจุกไว้นะครับ อย่าใช้ตัวนี้นะพี่น้องเข้ามาที่ทุกคนนะนะครับเดี๋ยวนะครับน้องชื่อนะครับ นะครับอย่าใช้ตัวเล็กน้องใช้ตัวหนังสือได้น้องนะครับ นี่น้องเด็กคนนี้นะ นั่งโดน้องมุกนะครับอ่า สวัสดีโยมนะครับสวัสดีทุกคนที่ก้าวมาชมก้าวมาแล้วตักไล่ได้นะ ลุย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 อ่าแปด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 อ่า ตัวไม่สี่ที่
ราคาเบียดนะราคาเบียดตัวที่นะทำไม
โอ้ บางรอบนะนะครับอ่ามาลุ้นกันนะว่าจะไปฟังไหนนะครับผมสมาชิกทุกคนนะตัวนี้เป็นตัวตีทิพย์นะว่ามีแต่แปดตัวนะ
จะก้าวโกไหนทำไมจะก้าวตกโกไหน
ไอ้ดำไม่ต้องมา ไอ้ดำไม่ต้องมา
เดี๋ยวเราเล่ากันเบอร์ดำเลย
แดงช่วยแดงช่วย
เบอร์ดำละเบอร์ดำเบอร์ดำ
อะไรอยู่น้ำนะ
ดำต่อก้าวไปลงนะดำต่อก้าวไปลง
เลยนะนะครับเอ็นดูเราเลยนะครับ นะครับสวัสดีทุกคนนะนะครับ
วางหัวลง
สวัสดีนะครับยกโต
ตัวลอง
ก้าวมา
เออแล้วก็นั่นเลยตัวเดียว
น้องอ้วนตักไปในสายก้าวเลยน้อง
อากาศ
ตักไปใน
ดำต่อกาวไปลงนะดำต่อกาวไปลง
นะครับที่ได้น้อง ตัวแดงจุกไว้ตัวแดงจุกไว้ตัวดำตั้งข้อไว้ ไอ้ดำไปแล้วมาไอ้ดำนั้นไปตัวดำนั้นไป
เฮ้ยมันไม่
ดำมีปลายย้อนนะ
เออก้าวกลางลาวก้าวกลางลาวก้าวกลางลาว
แดงช่วยแดงช่วย
ก้าวกลางลาวก้าวกลางลาว
ไอ้แดงแดงช่วยแดงช่วย
ไอ้ก้าวกลางมานะ ก้าวต่อไปลงนะก้าวต่อไปลง เอาก้าวลงก้าวลง
แดงแล้ว
เอาเบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้วเบอร์แดงแล้ว
แดงนะเบอร์แดงนะเลยว่าแดงแกล้งนะ
เบอร์แดงแล้วนะเบอร์แดงแล้ว
เลยว่าแดงแกล้งนะ
เบอร์แดงแล้วนะเบอร์แดงแล้วนะ
จำนำหมดแล้วน้องน้องเซฟมานะ
ตอนยังไงจำน้ำอ่าตัวน้ำกี้นะตัวน้ำกี้นะ
ไอ้ดำกี้ดำกี้ มาดำกี้มา
ตัวน้ำกี้มานะตัวน้ำกี้มานะ แดงต่อเป็ดเลยแดงต่อเป็ดแดงต่อเป็ด
ดำกี้มานะดำกี้มานะไอ้แดงจุกไว้ไอ้ดำตั้งโก้นะไอ้แดงนั่นจุกไม่ยุดนะจุกไม่เหลืองนะ
ต้องพอกตัวจุกอันเดอร์
ไอ้ดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แดงจุกไว้ ไอ้ดำตั้งโก้ไอ้ตั้งโก้
แดงต่อเป็ดนะแดงต่อเป็ดแดงต่อเป็ด
ไอ้ดำนะครับตั้งโก้นะมันนะครับลอยเวียงนะแต่เวียงหลอดไม้ไอ้แดงจุกไว้แดงจุกไว้ไอ้ดำก็โดนแล้วแท้ แดงจุกไว้ นะครับแดงนี่ไม่ไม่เอาเลยผลเลยครับจุกอย่างเดียว
จุกก้าวกลางอย่างเงี้ยมันตัวนู้นเลย ก้าวกลางไปโค้ดมันไม่เจ็บเลยพี่ยก แต่หน้าตกเข้าได้เลย
นะ เออก้าวก้าวไม่หยุดเลย
เอากี้แล้วนะตัวดำกี้แล้ว
ตัวดำกี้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 นะตัวดำกี้นะ
แปดต่อนะแปดต่อ
แดงต่อครับแดงต่อแดงต่อแดงต่อ
เจ็ดกระต่อเดียวเจ็ดกระต่อเดียวเจ็ดต่อเจ็ดต่อ แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ด แดงต่อเจ็ดนะแดงต่อเจ็ด แดงต่อเจ็ดลูกรองนะแดงต่อเจ็ดลูกรอง
ตัวดำตั้งก็ตัวแดงจุก
หกครึ่งก็ต่อแล้ว
หกขึงกระต่อแล้วนะหกขึงกระต่อแล้วพี่มั่วหกขึงกระต่อแล้วได้มา
ก้าวข้างนะ ตัวดำเอาน้ำปิ้งมานะ เอาน้ำปิ้งมานะ ตัวแดงนี่ใจแรงอยู่นะฟาดไปแล้วไปนาทีนะฟาดไปนาที
แปดนาทีได้อีกแปดนาทีป้านไปแล้วนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแท่งแท่ง
โอ้ย
ไอ้เด็กก็ได้เด็กก็ได้
ก้าวก้าวแล้วจุกจุกไปแล้วจุกไปแล้วก้มก้มไหมก้มไหม
ก็ได้
เขาบอกกูไม่ได้แท่งดิ
ตรงนั้นต้องก้มไม่จริง ก้าวกลางลาวก้าวกลางลาว เอาอกต่ออกต่ออกต่อ
ไอ้
แดงต่ออกนะแดงต่ออก
แดงขยันจมนะ
แดงกะยันในโลกกะยันนะทำไมอีก
โอ้ยราคาอยู่แดงนะอยู่แดงนะอยู่แดงนะ
กะยันใส่ก็เลี่ยอู้ยไม่ทำไมอีก
ไอ้ดำวิ่งมา
มาวัดตรงลาววัดตรงลาว ห้าลอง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  ห้าลองห้าลองห้าลอง
ราคาเรียกร้องราคาเรียกร้อง
อกกะลองแล้วอกกะลองแล้ว
ตัวดำนี่มันจอบหลองก้องนะตัวดำมันจอบหลองก้องนะ ไอ้ดำจอบหลองก้องนะ
เจ็ดก็มีเจ็ดก็มีลองแล้วทำอีกเจ็ดลองเจ็ดลองเจ็ดลอง
ด้านล่องนะครับด้านล่องนะครับด้านล่อง
แปดต่อเจ็ดลองนะแปดต่อเจ็ดลอง
ดำนี่ทำไมจอบหลองก้องนะครับนะครับจอบหลองก้องนะ ไอ้ดำตันไว้
แปดต่อเจ็ดลองนะแปดต่อเจ็ดลอง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้ดำแดงไอ้ดำมีไฟเข้านะ
เอากลางกลางแล้ว
บางแหล่เลย
แดงช่วย
เจ็ด เจ็ดต่อนะเจ็ดต่อแดงต่อเจ็ดแดงต่อเจ็ด
ไอ้ดำตั้งข้อดำตั้งข้อไว้
ตั้งตั้งตัวเลยไม่ใช่ตั้งตั้งข้อเลย
ได้ไม้มาดุนกันนะตัวเด้งยึดต่อไม่ต่อไม่เหลืองนะ จุกไม่เหลืองนะไอ้ดำขึ้นมา
อย่าเม็ดมันนะลูกนะ
ไอ้ดำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ไหน ลองลอง
หกลองหกลองหกลองเจ็ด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 ลอง
ปากเสียงกันจังโอ้เด้งจุกนะครับ จักรจีนะจักรจี ลองทางช่วยนะ อย่าจุกแดงขึ้นไปนะครับ
เราดำกีฬานะดำกีฬาทำไม กีมากีมากีมานะ
ดำกีมานะ ดำกินร่มตำไม่ได้ขึ้นนะตำตาขี้รัวนะ ดำกินร่มตำไม่ได้ขึ้นนะ
แปดต่อจะลองนะแปดต่อจะลองแดงต่อแปดจะลองนะ
ครับวันนี้จะคนที่ข้ามาชมวันนี้ลูกกอยนะ ไอ้ดำไอ้ก็ได้
ลูกว่า
ไอ้แดงล็อกไว้
อะไร
ต้นได้ไหมดำต้นได้ไหม ดำ
แต่บอลจอก
ลงจ
อะไร
ตัวดำ
ไม่ดี
ถ้าว่า
ดำอย่าลงก้อนแรงนะอย่าลงก้อนแรงนะ
ผมค่อยละกูรับบังดัก แดงก็เจ็ดแดงก็เจ็ด
น้องบัวยังหัวเลยนะน้องบัวหัวนะ น้องบัวหัวเก้าจนเลยนะ
น้องบัวกูว่าเลือดทำไมอีก
บ้านเลยที่เป็นนาที
เป็นนาทีนะที่เป็นนาที
ไอ้เด็กช่วยได้ช่วยไอ้ดำ
ต่อไม่ต่อไม่ผลเลยลำบากอะไรนี่
โซ่ไม่จริงเลยข้าวเด็กก้าง อก อกต่ออ่ะกึ่งลองนะอกต่ออ่ะกึ่งลอง ราคาแดงนะราคาแดงมันน่อหม้อแล้ว
เฮ้ยแข่งเลย
มาลูกกลางลาวนู่นมาแล้วเดินเล่าเล่าเดินปินอยู่
ดำไหม หัวตรงหัวตรงหัวตรง
หกลอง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 
ไอ้ดำได้ไหม
นอนอยู่เลย
โตรองโตรอง
ลั่ง ลั่งลั่งโดนตัวดำ
ร่างโดนตัวดำมีแผลมีเลือดนะมีรูกันนะมันมีรู มันมีรูอยู่
เล่นะมีเล่นะมีรอยขีดก้วนนะ
พุ่มละนะ
สวยอ่ะ ที่เรา
ราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงนะ
แดงต่อนะแดงต่อ อ่ากลึงต่อลองนะกลึงต่อลอง ไปเล่นเล่น
ดำแดง ดำมีแบบก้อนนะแดงกันไป แดงกันไปแดงกันไป
ต่อที่ต่อแดงต่อที่แดงต่อที่แดงต่อที่ แดงต่อสาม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  แดงต่อสองแดงต่อสองหม้อหม้อมันเปลือกหม้อเลย หม้อหม้อหม้อ แดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียว แดงได้มาเดียวนะเกียร์ก้อยดำนะเกียร์ก้อยดำ มัน ราคาดีราคาเบียดโอ้เบี้ยมัน แดงหล่อจูนะแดงหล่อจูนะแดงหล่อจู สมาชิกได้เล่นตัวแดงกันมั้งหรือไม่ครับ แดงจะนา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  หลังซาเตี้ยมเป็ดกองหน้าแดง ตายกูสารวัตรดอน มุมแดงเป็นว่าเป็นว่าจะนานะอีกเป็นว่าจะนาจ่ายเวลาไปสิบสี่นาทีทำไมอีกสิบสี่